ค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง บายดี Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมา
ซอยจุซอย
ซอยจุค่ะ ซอยจุค่ะ
ซอยจุสาว
ทำอะไรเหรอคะ
อันนี้คนสวย
คนสวน
คนสวย
หัวใหม่หัวใหม่ คนสวนครับวันนี้
นี่เนื้อนะคะ
อันนี้แม่ครัวกับชิไว้ใช่แล้ว
เนื้อเป็นจะแซ่บป่ะจ้านี่
ก็จะว่าเธอเป็นอะไรฉันเป็นคุณนายสวน
เปล่าหนูเป็นคนรับใช้เขาสาวเขาจ้างหนูไป
อันนี้แม่ครัวของเรานะคะ แม่ครัวทำอาหารอร่อยที่สุด
เออหยองกินเขาเปรียบเลย
ทำอร่อยจริงอันนี้ไม่ได้โกหก ไปอยู่บ้านก็ไม่อดตายยะ
เป็นยัง
บัวงามเอาไปไว้คอคอ
เธอเอาเหนือ เธอเอาเหนือยังไง
กำลังซอย
เหนือนี้ต้องงาม
บ้าก็บอกกินเนื้อดีดอกจ้า
อันนี้น่าจะ
เอาไว้กับคอคือหามามาเต่งงงห้าว
เป็นตาแซ่บป่ะจ๊ะ อันนี้ผ้าผ้าขี้ริ้ว นี่จะเลือด
คนทายรูปอยู่ไหม เอาแซ่บเย็นมันสดสิ โอ้มันคือแหงแสบเนี่ยเหนือแบบ
นี่แม่ครัวของเรากำลังหั่นนะจ๊ะ
ละมุนปากฮะ มันคืนไหม เนื้อชุ่มฉ่ำมากเลยนะ ปักปัก
แม่ครัวหันหน้ามาหน่อยจ้ะ สวัสดีกล้องหน่อยจ้ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เอาแม่ครัวยังคือสวยนะ ไม่ครัว
เดี๋ยวเราจะให้ดู การหั่น ของแม่ครัวเอนะคะ นี่นะคะ นี่คือขั้นตอนการหั่นนะคะ หั่นเนื้อจัดสวยๆ นี่นะ นี่คือทำอะไรคะ
มาบอยป๊อปเลย
จะซอยจุหรืออันนี้จิ้มจุ่มกับซอยจุ
ห่อหมูเซนยังก่อนนะสวยนะปล่อยข้างหน้า หมุนเบิด เดี๋ยวหมู เอาออกดิ
เอาใส่ถ้วยไหม ใส่ถ้วยเอาไว้ก่อยมือไหม
นี่ก็ผัก ผัก ผักสำหรับจิ้มจุ่ม
โอ๊ยหนังเพื่อนมานี่
จิ้มจุ่มเนื้อกับ
หนังบ่มีเบา
วัว เนื้อกับหมู เนื้อกับวัวเพื่อ
เนื้อกับวัว
ว้าวพิษนะจ้าว้าวพิษ
บอกพี่ได้ค่ะบอกเขาอีก
อันนี้คุณจะทำอะไรคะนี่
เอาไว้ทำก้อยค่ะอันนี้เก็บไว้
ก้อยดิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณกินก้อยดิบไหมคะ
กินค่ะ
ค่ะ
ของโดนแบน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปตัดออกก็ได้ค่ะ
อิสระเลย สวยเลยยิ้ม
สองกระโดดแบนอย่างดี
บอกกับมงมวน
ดูสิคะ เนื้อของเรา
ปล่อยให้มีหยิบข่าวแต่ว่าส่งคือแฟนคุณใช้คำจาไม่พูด
โอ้
เอาหมูออกไป
สุภาพ เอาตัวมาแล้วไป
เลิศค่ะเลิศค่ะ
ไปบัวหมูใส่ไปไปเลย หมูเชียง
ทำอะไรคะหมักเหรอ
หนักค่ะ
อันนี้คือ จะหมักนะคะให้เนื้อมันนุ่ม
ให้สูบไปเนาะ
เอ้าถั่วซอยจุ
ที่เลยค่ะ
มันเนื้อเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ อันนี้เนื้อจะเป็นน่องลาย
เอ้ยอันนี้เป็นแต่ซอยจุเป็นแต่แซ่บ
ยังเลย
นี่ หาอยู่นำมื้อนึงก็บ่เห็นบ่เดี๋ยว
เข้าสู่การหมักเนื้อนะคะ
จะถ่ายตอนถ่ายทำนะคะ อาจจะแบบดูโสโครกหน่อย เต้นปอปลายยังบันทึก
อะไรนี่ เลือดตับ
ตับค่ะ
ตับหมู โอ้ตับหมูเราไม่กินดิบ ตับหมูเราไม่กินดิบนะคะ อันนี้คือเราจะหมักก่อนนะคะ ก็เราไปจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มหรือจุ่มจุ่ม จิ้มจุ่ม อ้าว เข้าสู่การหมักเลยค่ะ ใส่อะไรบ้างคะ แรกก็จะใส่ไข่ โอ้ ตอกไข่ สองลูก สามลูก ใส่คนละอัน สี่
สูตรลับจากทางร้านนะคะ
ร้านอะไรคะเนี่ย คุณเอ อะไรคะ ร้านอะไรคะ ชื่อร้านคุณ
ร้านเสริมสวยค่ะ เอซาลอน
คนละเรื่องเลยนะคะ นี่คือใส่ผงนัวลงไป อู้ ใส่เยอะมากเลย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ โอ้ หมดซองเลยจ้ะพี่น้อง ก็ใส่ซีอิ๊ว ซอส หอยนางรม หมดขวดเลยค่ะ
ทุกอย่างหมดค่ะ
ทุกอย่างหมดเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำปลา
ถ้าเห็นยังเอ๊ะ
เอ่อน้ำตาล
น้ำตาลหมด หมดทุกอย่างเลยค่ะ แซ่บบ่น้อบาดนี้ ตอนนี้เรากำลังหาเครื่องปรุงอยู่นะคะ น้ำตาล เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
กินนะ สุดลง คนทูคนทูนะคะ
โอเค ใส่อะไรอีกคะ รสดีเพิ่มความนัว
กินแล้วตายคืนใส่เยอะมากเลยค่ะน้ำซุปเค็มไม่ต้องปรุงเลย
แล้วก็ซาวนะคะ
โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ ร้านนี้
ใส่ขี้มือค่ะเป็นจุดเด่น
แล้วก็
เนื้อทำไมเยอะจังคะ
หมูค่ะ
เออหมูเยอะจัง
ขออภัยในการไม่ใส่ถุงมือนะคะ
เพราะว่าไม่ถนัดค่ะ
โดนแบนค่ะ ไอ้สกปรกต่อสาธารณะ โดนแบนเรียบร้อย
ใคร
โดนแบน
ภาพบิดา
อันนี้ลูกน้องพระบิดาค่ะ หมักเนื้อหมูสามพันปี
เพิ่มความแซ่บด้วยการมือซาวนะคะ ไม่ใส่ถุงมือ
ดูสิคะโต๊ะก็แบบมีแต่เลือดค่ะระนองเลย นางกินโต๊ะเป็นยังไง อืมมันสมบูรณ์เลยปะ หมูแสบนะ คนเช็ดก็เช็ดนะคะคนปูก็ปูปูปะ
สะอาดค่ะทางด้านนี้สะอาด
สะอาดค่ะเช็ดไปเช็ดมาพี่กูว่า
สะอาดมากค่ะคนเช็ดก็เช็ดนะคะ
ถ้าคีริ้วจะเข้าอันนั้นแล้วค่ะ
ถ้าที่นี่เอามาจากหลังส้วมค่ะ ไปผึ่งไว้ตรงนั้น
อ่าทิ้งไว้ค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีคะเนี่ย
นู่นแหละค่ะ
ผักเขียวอยู่ไหนคะ
ผักเจียวอยู่ข้างล่างค่ะ
อันนี้เราก็จะหมักไว้นะคะ เพื่อให้แบบเนื้อมันเข้า
น้ำลายแตกนะคะ
เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อเข้ารสค่ะ
มาดูวิธีทำแจ่วนะคะ
ต่อไปเราก็จะไปทำ ทำแจ่วเนาะ
นะคะกูก็อยากแล้วกินแล้วนะคะดีแล้ววันนี้น้องเป็นไม่มานะ
เนาะทำแจ่วนะคะ แจ่ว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 ฮ้อนนะคะ เราใส่
แบบ
รสดีใส่พริกป่นลงไปนะคะ
มันเป็นจิบเพื่อจะได้ปะ ใส่โรตีใส่อีกแก้วใส่โรตี
โอ้ พูดผิด ใส่ ผงนัวนะคะ ผงนัว
สบายดีมาก
แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วเนาะ
นำเสนอโอ้
แต่
ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำปลา อันนี้คือไม่ต้องตวงนะคะ อันนี้เพิ่มความขมด้วย อย่างก็ดี ดีวัว
อาซิมนำซุมมันก็ซิมนำสิ วันนี้นำเสนอ ซอยจุ ซอยจุนอกจากวันนี้
แล้วก็ใส่ผัก
มือนี้กสิมา
ชี เนาะ
ซอยจุอีกแล้วจ้า ซอยจุปะจ้า
อันนี้สะอาดนะคะล้างผักอยู่ด้วยค่ะ
อันนั้นคือ เออนั่นล่ะ
คนใช้ อันนี้คนรีวิว มารีวิวค่ะอันนี้ที่เขียงงัวใหญ่
นี่แจ่ว
ที่บ้านหนองจอกค่ะโคก
แจ่ว
โคกหินแห่ค่ะ
จ้า
อ๋อ อันนี้เราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ชิมรสชาตินะคะ ว่าอยากจะได้ อยากจะได้ขมหรือว่าอยากจะได้รสชาติแบบไหนก็ชิมดูนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนมากก็จะออกไปทางขมๆหน่อยนะคะ นี่ใส่ผักก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักแล้วเราก็มากินกันนะคะ อันนี้ก็คือ
ร้อยห้าสิบบาท
ต้มน้ำเนาะ
โอนเหมือนเดิมฝากให้หน่อยค่ะ
มีจิ้มจุ่มกำลังน้ำเดือดๆนะคะ นี่ก็ซอยจุเนาะนี่นี่ เราจะเริ่มทำการ
เนี่ย
กินเนาะ